สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ได้พัสดุมากล่องหนึ่งครับมาดูกันว่ามันคืออะไรนะผมนะผมก็ยังไม่ได้แกะนะ รสภาพเป็นแบบนี้เลยนะ การ์ดไอ้นี่หล่นเลย การ์ดเอ่อทัตสึมากินะผม สภาพก็เจอกล่องมาบูบี้นิดนึงนะผมนะนี่นะ มาแบบสภาพอย่างนี้เลยนะเพิ่งรับมาเมื่อกี้เนี่ยผมนะมา แกะพร้อมกันนะ ตัดนี่กันเลย นะ ตัดข้างนะผม ปึ๊บอ่าตัดข้างอีกอันนึงครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ร้อยผม กลางไม่ต้องตัดเลยมันแบะออกมาได้เลย นี่สดๆร้อนๆเลยนะ ดูมันเป็นอย่างนี้ผมนะ เปิดพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม อ่าเป็นการ์ดนะผมอ่าเป็นการ์ดนะผมนะนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคือการ์ดอะไรนะผม ตัด ปึ๊บปึ๊บนี่แบะออกมา ปึ๊บปึ๊บห่อเทปอีกทับอีกชั้นนึงครับผม เป็นการ์ดบีบเทพมรณะครับผมนะ เป็นการ์ดบีบเทพมรณะนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะผม ถ้าจะไม่ผิดไอ้พวกนี้มันเปิดจากซองนะผมมาซองการ์ดนะแล้วก็ลุ้นนุดเอานะว่าจะเป็นอะไรนะ อันนี้ผมก็ไปเสนอราคามาได้นะ ราคาที่ได้มาสิบบาทนะผมนะเนี่ยสองแผ่นนะสิบบาทก็ตีว่าแผ่นละห้าบาทนะผม นี่ แต่ไม่รวมค่าส่งนะไม่รวมค่าส่งนะผม เป็นการ์ดที่ยังไม่ได้แกะนะผมนะ ส่วนผมจะแกะมันไหมผมก็คงไม่แกะมันหรอกก็คงจะไว้อย่างนี้แหละผมนะ ก็คงจะเอาไว้อย่างนี้ก็คงจะไม่แกะมันเช่นเดียวกันนะเจ้าของเก่าไม่แกะผมก็คงจะไม่แกะนะผมนะเพราะเราก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นยังไงนะผมนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเอ่อลองอันนี้ก็เป็นอะไรวะหัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะผมนะ ชุนซุยอะไรสักอย่างนะผมนะเนี่ยที่อยู่กับผมขาวอะนะ อันนี้ก็เป็นเอ่ออิโนเอะนะผมนี่นะ นี่ผม วันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะแค่การ์ดสองใบรีวิวไปสองนาทีแล้วผมนะนะบ๊ายบายครับผม